โคเออร์ หน่วยงานช่วยบรรเทาผู้ประสบภัย ประชุมอาสาผู้มีน้ำใจดี วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ที่ศูนย์อภิบาลท่าแร่ ในพิธีมิสา พระคุณเจ้าหลุยจำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ดังนี้ คือในวันที่เราจากโลกนี้ไป พระองค์จะถามเรากี่คำถาม และเกี่ยวกับเรื่องอะไร วันนี้เราได้ยินพระองค์พูดกับคนที่จะรอด คือพระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบ เชิญมาเถิด ท่านทั้งหลายที่จะได้รับพระพรจากพระบิดาของเรา เชิญมารับอาณาจักรเป็นมรดกที่เตรียมไว้ให้ท่านแล้วตั้งแต่สร้างโลก เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านทำสิ่งใดต่อพี่น้องผู้ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่ง ท่านก็ทำสิ่งนั้นต่อเรา ส่วนกับคนที่ไม่รอดนั้น พระองค์จะตรัสว่าท่านทั้งหลายที่ถูกสาปแช่งจงไปให้พ้นลงไปในไฟนิรันดรที่เตรียมไว้ให้ปีศาจและพรรคพวกของมัน เราบอกความจริงว่า ท่านไม่ได้ทำสิ่งใดต่อผู้ต่ำต้อยของเราคนหนึ่ง ท่านก็ไม่ได้ทำสิ่งนั้นต่อเรา ปัจจุบันนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและในหลายประเทศที่ยุโรปมีคนไร้บ้านเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มว่าจะมีเพิ่มขึ้นทุกวัน เราจึงเห็นว่าในโลกปัจจุบัน มนุษย์ถือเงินเป็นพระเจ้า และไม่แยแสต่อคนยากจน เมื่อไม่มีค่าเช่าบ้าน เขาก็ขนสิ่งของของเขาออกทิ้งไว้นอกบ้าน และเขียนป้ายให้คนเช่าต่อไป ในสภาพอากาศหนาว ทำให้คนเร่ร่อนที่นอนในที่กลางแจ้ง ต้องตายหรือเจ็บป่วย ในความเป็นจริง ถ้าคนรวยไม่สนใจช่วยคนยากจน ประเทศชาติก็จะล่มสลายสักวันหนึ่ง ในอดีตจิตรมของคณะวินเซนต์เดอปอลคือให้สมาชิกนักบวชขอทานตามสถานีรถยนต์ รถไฟ สนามบิน เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือคนยากจน ที่อเมริกามีมุมวินเซนต์ ใครมีสิ่งของที่ไม่ใช้ก็เอามาแบ่งปันกับคนอื่น และคนที่ต้องการก็มารับเอาไป ถ้าทำได้อย่างนี้ตลอดไป คริสตชนทุกวัดก็จะมีจิตรมของพระเยซูเจ้า และสามารถช่วยคนขัดสนได้ตลอดไป ดูข่าวที่ทำให้สะเทือนใจไม่กี่วันมานี้ ที่ประเทศคริสตังประเทศหนึ่ง คลอดลูกแล้วทิ้งข้างถนนในหน้าหนาว มันน่าอดสูจริงๆ สุนัข ยังมีความเมตตาสงสาร มันคาบเด็กไปอยู่กับลูกของมันทำให้เด็กได้รับความอบอุ่น น่าละอายไหม สุนัขยังสอนเรามนุษย์ว่าควรรักกันอย่างไร เราฟังเรื่องเล่าของพระเยซูเจ้า เมื่อวันอาทิตย์วานนี้ รวมทั้งช่วยเหลือคนอื่น ถือเป็นการทำกำไร เราต่อยอดจากพระพรที่พระองค์ประทานให้เรา สรุปคือเราต้องบริหารพระพรของพระเจ้าอย่างฉลาด เพื่อเอาตัวรอดในวันสุดท้ายของชีวิต พี่น้องที่เป็นอาสาสมัครโคเออร์ที่รัก พระเจ้าภูมิใจที่พี่น้องมาเป็นมือเป็นเท้าให้พระเยซูเจ้า เพื่อไปช่วยเหลือคนยากไร้และเจ็บไข้ได้ป่วย พ่อขอชมเชยน้ำใจดีของพี่น้อง และขอแม่พระช่วยเสนอวิงวอนพระเจ้าให้พี่น้องได้รับพระพรที่จำเป็น เพื่อช่วยให้โครงการโคเออร์บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย